การเขียนสี่เหลี่ยมแบบ Polyline นั้น สามารถทำได้ไม่ยาก เดี๋ยวเราจะลองมาดูวิดีโอกันเลยนะครับ การเขียนรูปสี่เหลี่ยมนั้น บางคนอาจจะใช้คำสั่งเขียนเส้นตรง วาดเป็นรูปสี่เหลี่ยม ยกตัวอย่างเช่น การเขียนสี่เหลี่ยมขนาดดังรูป เราอาจจะใช้คำสั่ง line นะครับ แล้วเริ่มต้น คลิกซ้ายหนึ่งครั้ง จากนั้นกดปุ่ม F8 นะครับ เพื่อให้เส้นอยู่ในแนวเส้นตรง จากนั้นเราก็พิมพ์ตัวเลข 30 เข้าไปแล้ว Enter จากนั้นเลื่อนขึ้นไปข้างบน แล้วพิมพ์ 20 แล้วกด Enter จากนั้นเลื่อนมาทางซ้ายพิมพ์ 30 กด Enter จากนั้นเลื่อนเมาส์มาคลิกที่จุดสุดท้าย แต่การเขียนแบบนี้จะได้สี่เหลี่ยมที่เกิดจากการประกอบกันของเส้นตรง เราจะมีวิธีการเขียนอีกแบบหนึ่งก็คือการใช้คำสั่ง rectangle คำสั่งนี้จะอยู่บริเวณด้านซ้ายนะครับ บริเวณนี้ นี่คือคำสั่ง rectangle นะครับ เราสามารถคลิกที่นี่ หรือใช้ตัวย่อว่า rec ก็ได้นะครับ เช่นเราจะพิมพ์ตัวย่อไปเลย rec นะครับ คำสั่งก็จะมาปรากฏที่ command line เหมือนทุกครั้งนะครับ จากนั้นเราก็กด enter ได้เลย จากนั้นให้เรากำหนดจุดเริ่มต้นของสี่เหลี่ยมนะครับ ซึ่งก็คือบริเวณมุมล่างของสี่เหลี่ยมนี้ ให้เราคลิกตรงไหนก็ได้ที่เราต้องการนะครับ คลิกซ้ายหนึ่งครั้งนะครับ จากนั้นให้เราพิมพ์ตามนี้นะครับ พิมพ์ตามนี้ ให้พิมพ์ปุ่ม assign นะครับ ปุ่ม assign นะครับ ปุ่ม assign จะมาปรากฏที่ command line ด้านล่างนี้นะครับ จากนั้นให้เราพิมพ์ระยะทางในแกน x นะครับ พิมพ์ 30 ใส่คอมมานะครับ แล้วก็พิมพ์ 20 จากนั้นเราก็กด enter ได้เลยนะครับ เราก็จะได้สี่เหลี่ยมที่มีขนาด 30 คูณ 20 และเป็นสี่เหลี่ยมที่มันไม่ได้ประกอบกันจากเส้นตรง แต่จะเป็นวัตถุเดียว